มีหลายเสียงมากเลยที่เราจะฝึกเสียง mix ได้ทุกคน เสียง mix คืออะไร เสียง mix คือเสียงที่มันจะขึ้นมาก้องแถวๆเนี้ย เป็นเสียงที่อยู่ระหว่างทางนะคะ อยู่ระหว่างความมืดและความสว่าง <laughs> อยู่ระหว่างความหนาและความใสนะคะ เสียง mix จะมีลักษณะพิเศษคือมันจะเพราะ <laughs> มันจะเพราะ มันจะเพราะ มันจะ bright มันจะเพราะ มันจะ bright มันจะขึ้นสูงได้แบบมีแรงค่ะ โดยที่มันไม่หนักเกินไปแล้วมันก็ไม่บางเกินไป ทีนี้ exercise เสียง mix ครูให้ไว้2อันเป็นทางเลือกก็แล้วกันนะ ที่เขาใช้กันหลักๆอ่ะจะมีเสียงเนทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินอยู่แล้ว เสียงเนมันจะทำให้แบบว่ามี airflow ที่นี่ แล้วมันก็ทำให้ลูกกระเดือกเรายกสูงขึ้น มันทำให้เราร้องโทนสูงได้ง่ายขึ้น แล้วเสียงมันก็จะแน่นหน่อย แน่นหน่อย มันก็จะเป็นเน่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 แบบนี้ค่ะ ลักษณะเสียงมันก็จะบางกว่าเสียง chest แต่ว่าไม่ปลิวเหมือนกับเสียง head ไม่บางถึงขั้นเป็นเสียง head อีกอันหนึ่งคือเสียงกอไก่สระอีนะคะกีกีกีนะคะ แต่จะเป็นเสียงกีกีกีที่ลึกหน่อย ลึกหน่อย มีคนเคยถามว่าครูเสียงเนกับเสียงกีมันต่างกันยังไงมาเดี๋ยวบอกให้ตอนนี้เลยนะคะ จะได้แยกออกว่าทำไม2 exercise นี้มันถึงต่างกัน มันต่างกันยังไง บางคนให้ทำเสียงกี้กี้กี้บางคนให้ทำเสียงเน่เน่เน่นะคะ แล้วก็มีเสียงอื่นอีกมากมาย ระหว่างทางนั้น แต่2เสียงนี้เป็นเสียงฮิต เป็นเสียงที่ effective ได้ผลมากสำหรับคนประมาณ 60% นะคะ เสียงเนดีสำหรับคนทั่วไปที่กล่องเสียงไม่เกร็งมาก ไม่เกร็งมาก ไม่ยกมาก อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่เสียงกี ถ้าคนที่มีการยกกล่องเสียงมากๆอยู่แล้วอะถ้าไปยิ่งไปใช้เสียงเนอะจะแย่ลง อาการจะแย่ลง ทุกคนให้สังเกตมันไม่ได้ดีสำหรับทุกคน ถ้าเราทำเสียงเนแล้วรู้สึกว่ามันแย่ลง มันทำให้เราเสียงหาย เสียงแหบ เสียงเจ็บ ไม่ work ให้เปลี่ยนไปใช้เสียงกอไก่สระอี เสียงกีจะไม่กวนการยกตัวของกล่องเสียงเท่าเสียงเน แต่ว่ามันก็จะบางกว่า มันจะยากกว่าเสียงเนหน่อยสำหรับถ้าถามครูขิมนะ เสียงกีให้ทำเป็นเสียงลึกๆ ไม่ใช่กีกีกีแต่เป็นกีกีกีแล้วพอมันสูงหน่อยมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้กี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 แบบนี้ไม่ใช่กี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 อันนี้ไม่ใช่ ให้ทำกีกีกีนึกให้มันอ้วนนิดนึงเพื่อ balance แบบกล่องเสียงของเราไม่ให้มันยกแล้วไม่ให้ข้างในมันหนีบเกินไป ใครทำเอ็กซ์ไซส์กีแล้วเป็นอย่างนี้กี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 ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นกีกีกีต้องลึกๆหน่อยแล้วก็ต้องรู้สึกว่ามันมีลักษณะของความโล่ง ความโล่ง ความโล่งเป็นสัญลักษณ์ของ airflow เป็นลักษณะของลมที่มันไหลได้สบายขึ้น ถ้าใครทำแล้วแน่นแสดงว่าลมมันไหลไม่ได้ค่ะ ให้ทำอ้วนขึ้น สมมุติใครทำแล้วเป็นอย่างนี้ ใครร้องเพลงแล้วคอแน่นๆ กี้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 ให้นึกลึกหน่อยแล้วทำเหมือนเราสะอื้นกี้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 เห็นไหมคะโน้ตเดียวกันโน้ตเดียวกันแต่ลักษณะกล่องเสียงลักษณะลมลักษณะการออกเสียงคนละอย่างกัน มันจะทำให้เราเชื่อมไปหาเสียงสูงได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าเราร้องเพลงมาแล้วเป็นกี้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 คอบีบแบบนี้นะ แล้วก็ไปไม่ถึงแล้วคู่ ให้ทำ กี้กี้กี้แบบนี้แล้วก็ร้องร้องใหม่นะคะ มันจะอ้วนขึ้นแล้วเราจะใช้แรงที่ท้องเยอะขึ้นโดยอัตโนมัติ มันจะทำให้เราผ่านไปหาโน้ตที่สูงขึ้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราจะเจอ รอยต่อของตัวเอง แล้วก็เชื่อมมันไปกลับไปกลับแบบนี้ได้ง่ายขึ้น ใครที่หัดใหม่ๆ ยังไม่ต้องกังวลว่ารอยต่อมันไม่เชื่อมกันนะคะ มันใช้เวลาเป็นปีอะ เอาจริงๆคือเป็นปี และยิ่งถ้าจะหัด belt หัดอะไรเงี้ย ต้องเชื่อมเสียงให้ได้ก่อน ค่ะ ถ้าเชื่อมเสียงยังไม่ได้แล้วไป belt จะอันตรายครูไม่แนะนำ แนะนำให้เชื่อมเสียงให้ได้ก่อน ให้มันมี connection สามารถร้องเสียงเสียงจริงไปหาเสียง mix เสียง mix กลับมาหาเสียงจริงอย่างนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยหัด belt นะคะ เพราะว่าถ้า belt แล้วก็ยังข้างบนยังไม่เรียบร้อยเลยอ่ะเราจะไปถูข้างล่างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่เพราะด้วยนะคะ เสียง belt มันจะทำได้ต่อเมื่อเรา balance ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ ถ้าข้ามขั้นมันไม่ค่อย work